เขาจะมา
มาเสนอแกง
พี่ญาไงแต่ว่าพี่ญาบอกว่า ทำให้ชิมก่อน
แม่ข้าวแกงแม่หมดหรอก สีผมตักใส่ถุงก่อน
อันนี้คุณยายเทสด้วยนะคะเมนูนี้
แม่แม่มองหน้านั่งทำ ทำได้อย่างกูเปล่าวะ
พี่ยาคะพอดีไม่ได้เตรียมข้าวมา
พี่ญาอยู่กับแม่ผัวพี่ญามานานใช่ปะ คือพี่ญารู้ดีพี่ญาอ่านออกใช่ปะ ตัง
พี่อยาก พี่ญาปั่นตลอดเพื่อน <laughs> ปั่นตลอดเลย
โอ้ยแล้วใครจะกิน
แม่ต้องเหนื่อยไง แม่ต้องเหนื่อย
มันมองมันรู้อยู่แล้วเลยว่ามันอร่อย ข้าวแกงเนี่ย มันมองอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยใช่ไหม ทำไมชิมเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าในขณะที่คุณอยู่อ่ะ ในขณะที่เขาอยู่เขาจะทำได้แบบนี้ไหมใช่ไหมมันก็อีกเรื่องนึงเลย เออ มันอร่อยอยู่แล้วแหละ
อันนี้คือของที่ขายอยู่ที่ร้านค่ะ
เมื่อกี้กินมะนาวมา
นี่ไงมะนาวยังคามือเลย
มันมันนาวเป็นไงพี่ญาเมื่อกี้เนี่ย
ให้แม่แหละ
แม่แม่แม่ลอง
มะนาวยังคามือเลย
พี่ยาไอ้ไอ้พี่ยากินมะนาวมาพี่ยาว่าขาด ใช่แกมะนาวต้อง แม่ลองแม่ลอง
พอดีเมื่อกี้เล่นเล่นชิมมะนาวกันมานะ
แม่ช้อนตัก แม่ผัวพี่ญาเนี่ยทำวันละร้อยอย่าง ทำกับข้าววันละร้อยอย่าง ดีไหมแม่ว่าไหมขาดหวานเห็นไหม
เอาหวาน
ได้ขาดหวานมันขาดหวานมันขาดหวาน
ขาดหวาน
ฮัลโหล แม่ผัวพี่ญาเนี่ย
ประสบการณ์ยังห่าง
ก็ถามว่าพะโล้ได้ไหมได้แต่ขาดขาดอะไรสามเกลือ
ค่ะ
ผัดให้หอมก่อน ใช่
ยายผัดรากผักชี
ยายจะผัดผัดผัดจนเอาไก่ไปผัด ใจคุณยายไม่ห่วง
อะไรรู้เปล่าน้ำตาลยังต้องเอาไปผัด น้ำตาลยังต้องไปผัดเลย
เอาตรงๆยายตรงๆเอาตรงๆเอาตรงๆจะได้พัฒนาช่วยกัน
น้ำตาลยังต้องเอาไปผัดเลยนะ
นี่ถามว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
อันนี้คือไม่ผัด อันนี้คือใช้น้ำตาลทราย
ใช่ไม่ได้น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าว
ใช้สามเกลือผัด ผัดให้หอมหอมแล้วน้ำตาลปี๊บใส่เอาซีอิ๊วใส่ผัด
ผัดให้หอม
ให้หอมแล้วเอาพวก
ให้สี ได้
เนี้ยพวกเครื่อง ใส่
เขาเขาน่ะเป็นคนสอนให้พี่ญาทำไข่พะโล้ แม่ผัวพี่ญาเนี่ยสอนให้พี่ญาทำอะไรต้มต้ม
อันนี้
ต้มมะระ
อันนี้ยังไง เอาให้ดูตัวเราจะได้ไปพัฒนา
เขียวหวานได้ เขียวหวานผ่าน
อืมหวานอร่อย
พี่ยาชิมอาหารแป๊บนึง
เขียวหวานผ่าน
อันนี้ซี่โครงหมู
หัวมะระ
ได้ได้ลูก คืออันนี้อาจจะ
ทำขนาดนี้
อันนี้คือ
อันนี้เติมหวานนิด
ขาดหวานขาดหวาน
แต่ตัวนี้ไม่ผ่านเลยต้องไปผัด
อันนี้ไม่หอมเลยไม่หอม
ค่ะ
ไม่มีรสชาติอ่ะ
ได้
ต้องหอมไง
มันมันต้องออกพะโล้เนี่ยมันต้องออกหวานนำ
ใช่แล้วผม
และเรานะเราไม่ใส่
แล้วก็
เราไม่ใส่ผงพะโล้นะ
ไม่ไม่ใส่นะ
บ้านเราเราไม่ใส่
สามเกลือแล้วน้ำตาลทราย
น้ำน้ำตาลปี๊บ
แล้วน้ำตาลปี๊บผัดให้มันเหนียวคือแตกเป็นสีน้ำตาลเลยใช่ไหมพี่ยาแบบผัดแบบโบราณนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แบบเอาแบบโบราณต้องมันต้องเค็มอ่ะ
ผัดไอ้นี่ก่อนผัดผัดสามเกลือแล้วใส่ใส่ซีอิ๊วดำอะไรพวกนี้แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วผัดไฟอ่อนๆ แล้วพอไข่พะโล้มันออกมาสีมันสวย
ค่ะพี่ยา
อร่อยมันหอม มันหอมอ่ะ อันนี้ก็เกือบได้แล้วแต่ขาดหวาน พะแนงเมื่อวานเราได้ทำเราไม่ได้ทำ แกงหน่อไม้เราได้กินป่ะเมื่อวานนี้อร่อยเนาะแกงหน่อไม้
เบอร์หนึ่งเลยครับแกงหน่อไม้เบอร์หนึ่ง
เมื่อวานชิมต้มมะระยัดไส้อร่อยค่ะ
ใช่มะระยัดไส้อร่อย
วันนี้คน
แต่วันนี้ก็
คนก็มาตามหาแกงหน่อไม้
แต่วันนี้ก็มาทานผัดวุ้นเส้นกับต้มหน่อไม้ไปแล้วค่ะ
ผัดวุ้นเส้นแม่ผัด
ค่ะ